สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทำไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีไข่ค่ะ ใช้ลูกเดียวเพราะว่ากินคนเดียวนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสอาหารค่ะ มีแครอทแล้วก็เห็ดนางฟ้า แล้วก็ต้นหอมสำหรับตกแต่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ วัตถุดิบที่เราหั่นเตรียมมาทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการตีไข่นะคะ ก็ตอกไข่เลยค่ะ ไป แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นพอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่วัตถุดิบที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปค่ะ มีแครอท เห็ดนางฟ้า ต้นหอมนี้เราจะไว้ใส่ทีหลังนะคะ เอาไว้ตกแต่งหน้า แต่ว่าจะใส่ลงไปก่อนก็ได้ค่ะสักนิด แล้วก็ตีให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากเปิดเตาแก๊สนะคะ เราจะเอาไข่ลงไปทอดกัน อันนี้เราจะทำการใส่น้ำมันไปเลยนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเคล็ดลับถ้าอยากให้ไข่เราฟู จะใส่ตอนน้ำมันที่ยังไม่ร้อนนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะ ไฟใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เดี๋ยวไข่ไหม้ค่ะ นี่ก็รอให้มันฟูขึ้นมา คอยแซะข้างๆไปก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ากลัวติดกระทะ แต่ส่วนใหญ่ไข่เจียวมันจะไม่ติดกระทะอยู่แล้วค่ะ มันไม่ใช่ไข่ดาว นี่นะคะ พอเราดูว่ามันเริ่มกลับด้านได้แล้ว เราก็เลยทำการกลับด้านเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไข่มันจะออกมาฟูสวยงามเลยค่ะ รอให้สุกทั้งสองด้านนะคะ คอยพลิกกลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดเตาแก๊สค่ะ เอาน้ำมันออกให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไข่มันจะอมน้ำมัน เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวทรงเครื่องของเรา ขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ขอบคุณค่ะ